สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกับผมหมออั้มญาณเทพนะครับวันนี้ผมจะมาทำนายดวงประจำปี 2564 นะครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคมครับมาดูกันครับว่าคนที่เกิดในราศีเมถุนปี 2564 มีดวงการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเป็นแบบไหนดีหรือไม่ดีอย่างไรมาดูกันเลยครับชาวราศีเมถุนนะครับในปี 2564 นะครับดวงการเงินเป็นแบบนี้ครับการเงินดีขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นทำอะไรก็ดีดีดีในเรื่องของการเงินนะครับการเงินจะดีกว่าปี 63 แน่นอนครับคนที่เกิดในราศีเมถุนเตรียมชัยโยได้เลยนะครับว่าการเงินของคุณจะดีมากขึ้นนะครับไปทำบุญ2อย่างนะครับทำบุญกับคนตาบอดและทำบุญกับผู้ใช้แรงงานอธิษฐานขอเรื่องการเงินจะทำให้ดวงการเงินยิ่งดียิ่งเฮงยิ่งปังเลยครับต่อไปนะครับถ้าเป็นในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีเมถุนปี 64 นะครับดวงการงานได้ไพ่ใบนี้ครับคนหางานจะได้งานคนทำงานอยู่แล้วจะได้รับความเมตตาอุปถัมภ์จากเพื่อนร่วมงานเจ้านายลูกน้องนะครับดวงการเงินดีดวงการงานก็ดีด้วยและถ้าอยากจะเสริมดวงการงานการค้าการขายธุรกิจให้ดีนะครับทำบุญโรงพยาบาลอธิษฐานขอเรื่องการงานชาวราศีเมถุนก็จะมีดวงการงานที่ดีครับต่อไปนะครับถ้าเป็นความรักของชาวราศีเมถุนครับปี 64 นะครับดวงความรักได้ไพ่ใบนี้ครับ ความรักนะครับคนโสดยังต้องหาต่อไปนะครับส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้วนะครับเป็นความรักที่ไปกันได้ด้วยดีนะครับเป็นความรักแบบผู้ใหญ่รักและเข้าใจกันอาจจะมีบ้างที่ห่างกันแต่ก็รักและเข้าใจกันเป็นความรักที่ผ่านความรักแบบวัยเด็กหรือไม่มีเหตุผลมาแล้วนะครับก็ถือว่าดวงความรักดีนะครับสำหรับคนมีแฟนมีคู่แล้วแต่คนโสดยังต้องหาต่อไปนะครับวิธีการเสริมดวงความรักของชาวราศีเมถุนในปี 64 นะครับอยากให้ทำบุญกับคนแก่คนชราโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ของคุณนะครับคุณดีกับพ่อแม่ดีกับผู้มีพระคุณคุณเท่าไหร่นะครับอันนี้ส่งนี้จะส่งผลให้ตัวของคุณเนี่ยมีคนรักคู่ครองที่ดีตามมาด้วยนะครับ ไปทำบุญกับคนแก่คนชราทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณและอธิษฐานขอพรในเรื่องของความรักคู่ครองนะครับ ต่อไปนะครับถ้าเป็นสุขภาพของชาวราศีเมถุนในปี 2564 นะครับชาวราศีเมถุนปี 64 สุขภาพภาพรวมโอเคนะครับภาพรวมโอเคนะแต่นะครับถ้าต้องระวังนะครับก็ต้องระวังนะครับในเรื่องของการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดหลังปวดเอวถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องไปตรวจสุขภาพภายในของผู้หญิงนะครับต้องระวังพวกซีสต์พวกเนื้องอกแต่ไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรก็ตามนะครับโรคปัจจุบันนะครับโรคประจำตัวนะครับหรือโรคที่ตรวจพบใหม่ก็จะรักษาได้หายได้เป็นปกติดวงสุขภาพถือว่าดีครับไปทำบุญนะครับกับคนที่ขาดความรักนะครับทำบุญบ้านพักคนชราบ้านเด็กกำพร้าคนที่ถูกทอดทิ้งอธิษฐานขอเรื่องสุขภาพก็จะช่วยทำให้อายุยืนนานขึ้นสุขภาพแข็งแรงขึ้นครับต่อไปนะครับมีโชคมีลาภไหมนะครับมาดูกันนะครับชาวราศีเมถุนในปี 64 จะมีโชคมีลาภไหมได้ไพ่ใบนี้ครับ ไม่มีโชคมีลาภเท่าไหร่ในปีหน้านะครับอาจจะเสี่ยงน้อยหน่อยนะครับไปทำบุญลงศพเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนในปี 64และถ้าอยากจะซื้อจริงๆจะซื้อเกี่ยวข้องกับตัวเลขอะไรที่จะทำให้ถูกหวยมีโชคมีลาภนะครับมาลองดูกันครับว่าบ้านเลขที่ได้ไหมซื้อบ้านเลขที่อาจจะไม่โดนนะครับซื้อไปแล้วผิดหวังเสียใจถ้าซื้อทะเบียนรถได้ไหมนะครับซื้อทะเบียนรถได้อยู่นะครับซื้อทะเบียนรถได้อยู่นะครับตัดเล่นเอานะแล้วก็ถ้าซื้อเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ล่ะเป็นไงบ้างเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เด่นสุดนะครับสำหรับเราราศีเมถุนนะครับนะแล้วก็ถ้าเป็นเลขบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิดอายุได้เลยนะครับเน้นเลยครับซื้อเกี่ยวกับเลขบัตรประชาชนนะครับอายุวันเดือนปีเกิดพ.ศ.เกิดและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ในปี 64 นะครับอาจจะมีโชคน้อยหน่อยแต่ถ้าอยากจะถูกหวยมีโชคมีลาภก็ซื้อเกี่ยวกับบัตรประชาชนเราอายุวันเดือนปีเกิดและเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์นะครับมีโอกาสที่จะถูกหวยมีโชคมีลาภไปทำบุญลงศพนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเป็นใครนะครับได้ไพ่ใบนี้ เป็นเทพเด็กครับนะเป็นเทพเด็กที่เป็นผู้ชายนะครับอยู่ ต่างจังหวัดด้วยนะครับอาจจะเป็นไอ้ไข่ก็ได้นะครับขอพรไอ้ไข่นะครับแล้วก็ไปทำบุญภาคเหนือได้อะไร ทำบุญภาคเหนือนะครับได้เรื่องของบุญบารมีอำนาจวาสนา โภคทรัพย์นะครับแล้วก็ ถ้าไปทำบุญภาคใต้นะครับได้อะไรได้เรื่องคนรักคู่ครองถ้าไปทำบุญภาคตะวันออกได้อะไรนะครับได้การเงินโชคลาภได้บ้านที่อยู่อาศัยนะครับถ้าไปทำบุญที่ภาคตะวันตกได้อะไรได้นะครับในเรื่องของการเงินได้ในเรื่องของความสุขความสวยงามนะครับและถ้าไปทำบุญกรุงเทพปริมณฑลภาคกลางเนี่ยได้อะไรนะครับอะไรที่เครียดอะไรที่ติดขัดอะไรที่หาทางออกไม่ได้จะมีทางออกอย่างปาฏิหาริย์ครับและนี่นะครับก็คือดวงนะครับของชาวราศีเมถุนนะครับในปี 2564 ครับภาพรวมก็มีทั้งดีและไม่ดีสลับกันไปนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้าอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเราก็สร้างบุญสร้างกุศลด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมทำบุญตามที่ไพ่แนะนำนะครับแล้วก็ลองขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามที่นะครับเราเคารพบูชาแล้วก็ลองขอเกี่ยวกับไอ้ไข่ด้วยได้ก็ได้นะครับ แล้วก็ขอให้ชาวราศีเมถุนในปี 2564 นะครับมีดวงที่ดีอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ให้เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นน้อยที่สุดนะครับเฮงๆรวยๆต้อนรับปี 2564 ครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะครับกับชาวราศีกรกฎนะครับในเทปต่อไปครับ